สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรสที่นี่นะครับวันนี้วันพฤหัสบดี3กันยายนพุทธศักราช2563ครับ
เช้าวันนี้บรรยากาศมันดูดีนะคุณว่าไหม
ดีไหมฮะ
คือมันดูแบบสดชื่นกินเข้าไป
นะ
อืม
แล้วดูวงสวิงมือเขาเนี่ยลูดคือล้วงตัวนี้มันไม่พอมีการถอยไปอีกนะเพื่อให้มือล้วงเข้าไปเนี่ยให้ถึงขั้วเลย
ครับ ผมถึงบอกไงว่าเขาโหดเหี้ยมอำมหิตจริง
จริงๆควรจะเอาผิดนะ
ๆเออ
บ้านเราคงไม่มีวิปริตวิปลาสแบบนี้มั้ง
มีเราเคยรายงานข่าวไปแล้ว
ครับ
คนเพชรใช่ไหม
ผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงด้วยนะใส่กระโปรงนะถอยเก้าอี้มาอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
จริงเหมือนแบบนี้เลย
เอา
เนี่ยเกือบ
ถามจริง
อะไรฮะ
ไม่เจ็บเหรอ <chuckles> ตอนดึงอะ
คงสะดุ้งกึกเหมือนกันแหละดูท่าทาง
โอ้ย
เออ
ฮะเดี๋ยวพักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับไทยไปบางพีนะฮะมีเหตุสาวคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตปริศนานะครับแต่สภาพศพเนี่ยเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนคือสภาพศพนอนแต่เลือดกับน้ำเหลืองเนี่ยมันเหมือนทะลักออกมาจากนอกร่างกายอะแล้วมันไหลมานองพื้นเกลอะกลังไปหมดฮะ
ครับ
สู้ลำพังอย่าหวังถึงความสำเร็จ เพราะทุกความสำเร็จเกิดจากพลังแห่งความร่วมมือ ร่วมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น OR
ซุปเปอร์กาแฟเป็นกำลังใจให้ทุกคน ทุ่มเท ทำ ให้ใจแล้วให้ความอร่อยหอมเข้มของซุปเปอร์กาแฟอยู่เคียงคู่สู้กับคุณทุกวัน
แค่เห็นเธอยิ้มมาโลกใบเดิมก็พิเศษยิ่งกว่าจึงอยากปกป้องดูแล
ยิ้มได้ทุกวัน เพราะกี้เลือกซูเปอร์พรีเมียมออร์แกนิก คุณภาพดีที่สุดจาก MamyPoko มี organic cotton ให้สัมผัสนุ่ม อ่อนโยน ซึมซับเร็ว แห้ง สบายผิว
ซูเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกดีที่สุดจาก MamyPoko
เดี๋ยวก่อนซูเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกมีแบบกางเกงแล้วนะ
กินน้อยไม่ครบ5หมู่ลองดื่มเสริมดูเนสเล่บูส
หนึ่งแก้วสารอาหารห้าหมู่มีสองโปรคู่หู
โปรตีนเวย์โปรไบโอติกทุกวันเนสเล่บูสออปติมัมช่วยให้แข็งแรง
ปวดเมื่อยหลังไหล่
ใช้มาวิน
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยาตรามาวิน
ปวดเมื่อยต้นคอ
มาวิน มาวิน มาวิน
น้ำมันยาตรามาวิน
โลชั่นมิสทีน ผิวดูกระจ่างใส ใน 1 2 3
โลชั่นมิสทีน โลชั่นมิสทีน โลชั่นมิสทีนโลชั่นมิสทีน 1 2 3
โลชั่นมิสทีน ดูกระจ่างใส กรุบ
โอเค พร้อมนะครับ พร้อมนะ พร้อม
กาแฟ Nature Gift Coffee Plus ชงง่าย พร้อมดื่ม
Craft Bangkok 2020 งานที่คนรักคราฟต์ไม่ควรพลาด พบกับการออกร้านจำหน่ายงานคราฟต์กว่า 380 ร้าน ค้นหาแรงบันดาลใจสร้างโอกาสและต่อยอดธุรกิจด้วยงานคราฟต์ กิจกรรมสุดพิเศษจากดารา และนักร้องชั้นนำของเมืองไทยมากมาย 3-6 กันยายนนี้ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มฮ98 และ 99 ไบเทคบางนา สอบถามเพิ่มเติม Facebook SACICT จัดโดยศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชน